ข้าพเจ้าไม่คิดเลยว่า สาวแสนหวีนะ จะใหญ่โตโออาขนาดนี้
เอ้ย หุ่นเหมาะสมตรงลงตัว
อันนี้แสนหวีเป็นลาวเราต้องร้องเพลงลาวเกี้ยว โอ้ละเนอ เจอกูแน่ โอ้ละเนอ ดวงเดือนเอ่ย
มันนับที่อะไรหน้าเวที
ที่มาว่า รักเจ้าสาว คำดวง อย่าพ่อพ่อพ่อเนี่ยเด้อเด้อ เฮ้ย
ร้องดีกันนะเนี่ย
สาวแสนหวีน่ะไม่เหมาะกับกูหรอก
ทำไม
ดูลักษณะแล้วมึงนี่แหละต้องมีเมียลาว เชื่อกูดิ
โอ้รันนา ดวงเดือน เอ่
สุดยอดเพื่อน
ย ที่มาว่ารักเจ้าสาว คำดวง ลาก็ลาจ้ะ ลา
ไงเล่า
ลาก็ลา
เฮ้ย
หาย ดูมือเพื่อนนะ
ทำไม
เป็นห่วงท่านผู้ชมที่อยู่ชั้นสองชั้นสาม
ทำไมอ่ะ
เสียงคงกระพือ
กูว่านะ มึงเหมาะสุดแล้ว
ไม่ถูกใจมึงสองคนเงี้ย
โอ้โหแค่พูดยังเปล่งปลั่งขนาดนี้
งานกลางวันมันก็อย่างนี้แหละเพื่อน
ไปฉายแสงให้เขาได้รู้
แต่
เป็นมะเร็งเหรอจ๊ะ
อ๋อมันไม่ได้เป็นจากพ่อมันเป็นจาก
ไม่ได้เป็นทั้งคู่
ไอ้แสง
ไปฉายแสง
โชว์
โอ้ ละน้อง ดวงเดือนเอ่ย ที่มาว่า รักสาวคำควร
มีคำควรด้วย
โอ้วันนึกแล้ว พี่ขอ ลูก
โอ้ พี่เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือน
ไปอยู่ด้วยกันเลยเยี่ยไป ไป มึงสามคนอ่ะตั้งคณะกันเลยสามผัวเมียมึงอ่ะ
สำหรับ
เราร้องดีพวกนั้นร้องไม่ดีเลยเนาะ
เอ่อท่านผู้ชมที่
จ๋าร้องไม่ได้
ซื้อบัตรเข้ามาชมเข้ามาดู
ครับกลุ่มปิดด้วย
กลุ่มปิดด้วย
ครับ
นะครับ ผมขอเสนอคำว่า
ว่า
ชิบหายวายวอด
ดีที่สุดแล้ว
นี่เขาบอกให้แหล่ด้วยนะ
อะไรนะ
เขาบอกให้แหล่กันด้วยนะ
นะ
มึงยังจะแหล่เหรอ
ไม่ต้อง
โอ้
ทำไมเสียงเหมือนแมวโดนบีบคอ
แอบสิ
เอาที่เอาเอาไหม
เอ็ดได้
เอ็ดโอแล้วนะโอ้ละนะ
ก็มา อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยพอแล้วมั้ง
อุ้ย
อยากเลย และผมเพียวอย่างเงี้ยเจ๊คนนี้ทับตายเลย ไม่น่าไปไปไปพาน้องเขาคุยก่อนพาไปให้หมดเลย
ไม่เอาแล้วไม่คุยแล้ว
ไปคุยธุระก่อน
ไม่เอาพระเอกคนนี้ไม่เอา
อย่าไปหมดเลยนะ
ไปเลย
ทำเหมือนที่เราเคยทำกันไหม
ไปเลย มึงนี่จริงๆไป
แล้วก็ตบ
ไปตรงนี้
ไม่เวลาเจอผู้หญิงสวยๆนะคือชอบตบเพื่อน
นี่เพคะ
มึงก็อยากให้กูตบอยู่เนี่ยไปแล้วเฮ้ย คลิปลุกนี่
อยากที่รู้ อย่าร้องเนื้อผิดนะ
เพิ่งเจออาจจะยังไม่รู้
สู้ๆ
ไม่ว่าพี่เขาจะพูดอะไร อย่าเอาเข้าหูนะเพคะ
เฮ้ยทำอะไร